ฮัลโหลครับ ขอโทษที่ไม่ชัดเท่าไหร่ ตอนนี้คือ พอดีเห็นตัว ของ IQ option นะฮะ จริงๆไม่ควรเล่นตอนดึก ดึกมากๆก็ไม่ควรเล่นนะฮะ ที่จะให้ดูว่า มันผันผวนนะครับ การผันผวนนี่ผมไม่ทราบว่าผันผวนนี่มันเป็นคำที่ทุกคนเข้าใจกันไหม ว่าเวลาผันผวนเนี่ยกราฟมันจะ เอาแน่เอานอนไม่ได้ ผันผวน ในความคิดคนทั่วไปก็คือว่า มันขึ้นมันลงมั้ง แต่เวลาถ้าดูจริงๆนะครับ คนจะเข้าใจ คำว่าผันผวนเนี่ย แบบผมหรือเปล่า หรือผมจะไม่เข้าใจเลย แต่ในสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือผมเข้าใจในการผันผวนเนี่ย อธิบายลำบากจริงๆ เพราะว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ แต่ผมจะอธิบายแบบที่ผมเข้าใจ การผันผวนคืออย่างนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเป็น MACD ไหมฮะ ก็เส้นก็ไม่เนียนเท่าไหร่นะ มันมีความผันผวนพอสมควร แต่พอมาถึงจุดนี้สิครับ เนี่ยฮะ ที่มันมีวงกลมเนี่ย มันปุ๊บนะฮะ เรามีเส้น Stochastic นะฮะ นี่คือตั้งตามของ IQ option เลย ไม่ได้ปรับวันแล้วก็อะไรทั้งสิ้นนะฮะ ตัวเลขก็มาดั้งเดิมนะ 13 3 นะ MACD ก็ 12 26 9 นะฮะ AO นะครับ มาอย่างนี้เลย นะฮะ นี่ฮะ ก่อนหน้านี้เห็นไหม มันโค้งแบบนุ่มๆนะฮะ คือไม่ควรเล่นนะฮะ ในที่โค้ง เฮ้ย ไม่ใช่ ที่แบบมันแหลมมาก ปุ๊บ เนี่ย พุ่งขึ้นมาเลย ปุ๊บปั๊บ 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 นะ ดูกราฟอย่างเงี้ยฮะ แล้วมีเส้น <coughs> หางเยอะซะหน่อยนะฮะ ขออภัยนะครับ เสียงไม่ชัด เพราะว่าไมค์ไม่ได้เสียบ อัดจากโน้ตบุ๊ก พัดลม เสียงพัดลม เสียงเครื่องเป่าหึ่งๆนะ อย่ารำคาญนะครับ นะครับ พอขึ้นปุ๊บ เห็นไหมฮะ ตะกี้ยังเล่นได้อยู่นะครับ นะฮะ เล่นได้เล่นเสียนะฮะ จะได้ก็ได้ จะเสียก็เสียนะครับ แต่พอมาจุดนี้คือคาดเดาอะไรไม่ได้เลย เพราะมันคือความผันผวนนะฮะ ไส้เทียนแท่งยาวมากเลยนะครับ แล้วก็ ลดตัวลงต่ำมา แล้วก็กลายเป็นนิ่งอย่างนี้เลยนะฮะ นิ่งอย่างนี้จริงๆหายากครับ <laughs> เพราะว่ามันดึกแล้ว นะครับ เวลาที่อ่านนี่คือตีสี่ นะฮะ หลายๆคน <laughs> ผมเฉลยแล้วฮะ บ้าหรือเปล่านะฮะ ที่มาเล่นอย่างนี้ เขาไม่ได้บ้าหรอกครับ ก็คือ เหมือนทุกคนนั่นแหละ ก็อยากจะชนะนะครับ ก็จะให้เห็นแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะ ปึ๊บมาแล้วก็สไลด์ซะอย่างนี้เป็นแบบ คือเส้นมันเป็นแบบยึกยือยึกยือดาวอังคารนะ อย่าเล่นนะฮะ นะครับ แต่ถ้าใครอยากเทพก็เล่นไปเรื่อยๆดูนะครับ ไม่มีแล้วครับ อยากให้ดูสวัสดีครับ